สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหนึ่งในจำนวนห้าลัคนาราศีที่ในเดือนนี้มีการเงินที่โดดเด่นและก็ดีมากๆเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนั้นก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาราศีในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube นี้นะคะเป็นการพยากรณ์โดยไม่มีสคริปต์ค่ะจีรามองเห็นดวงดาวนะคะก็จะพยากรณ์ไปเลยนะคะบางครั้งก็จะเอาตรงจุดนั้นมาพูดก่อนตรงจุดนี้มาพูดก่อนถ้าจะเห็นตรงไหนเด่นๆนะคะก็จะพูดไปเลยนะคะลักษณะก็จะเหมือนแบบท่านมาดูดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะก็จะพยากรณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะขอให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเพราะการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะมีช่วงระยะของเวลาค่ะดาวดวงนั้นเข้าเมื่อไรออกเมื่อไรจีราก็จะบอกหมดเลยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ของท่านเองนะคะจะได้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดในช่วงอะไรนะคะและชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะ เอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็เข้าเรื่องของเราเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะมาดูที่ลัคนาของท่านมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่าตัวตนของท่านมีความมั่นคงมั่นคงในเรื่องอะไรล่ะมั่นคงในเรื่องของสุขภาพตัวเองมั่นคงในเรื่องของการเงินและมั่นคงในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ยังอยู่ร่วมกับดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธก็หมายถึงการเงินและโชคลาภของท่านได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุจาวิราชเป็นผลดีมากๆต่อชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเป็นดาวที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นดาวคู่วิชาการนะคะไม่ได้หักล้างอะไรกันเลยส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะและดาวคู่นี้นะคะทับที่ลัคนาของท่านท่านจะได้ผลตรงจุดนี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะดีมากๆโดดเด่นมากๆเลยการงานก็โคจรไปได้ดีก็นำมาซึ่งการเงินและในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้นอกจากการงานของท่านแล้วท่านอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยอะไรก็ตามนะคะมีการติดต่อสื่อสารหรือบางท่านอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าคือพระพุทธนี้ก็คือการใช้คำพูดค่ะนำมาซึ่งการเงินและผลประโยชน์มากมายให้กับท่านนั่นเองนะคะ และหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวการเงินและโชคลาภก็โคจรไปอยู่ในตำแหน่งของเขานะคะ อยู่ในภพการเงินเลยก็คือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี การเงินก็จะมีความมั่นคงและโดดเด่นนะคะ บางท่านก็อาจจะได้เงินพิเศษก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ ด้วยความที่ท่านมีความมุมานะพยายามบากบั่นในเรื่องการงานทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมา มีลู่ทางใดที่ได้เงินมาท่านรับทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านเอามาทำหมดเลย ก็จะเป็นผลสืบเนื่องหลังจากวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปการเงินก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดสายเลยค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะ ก็หมายถึงการเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ นอกจากการเงินที่ท่านได้จากการงานแล้วนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนระยะสั้นๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ทำกำไรให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะ บางท่านนะคะที่ในดวงชะตาของท่านนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ท่านก็มีเกณฑ์ในตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แต่ตรงจุดนี้จิราไม่อยากให้ท่านผู้ชมไปเน้นตรงจุดนี้ให้มากมายนะคะ เพราะว่าในตรงจุดนี้ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านจริงๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็หันเหไปเรื่องของการงานไปหรือเป็นการลงทุนระยะสั้นๆจะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ และในตรงจุดนี้นะคะจิราขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับอาชีพการงานของท่านที่จะต้องมีเกณฑ์การเจรจา มีเกณฑ์การเซ็นสัญญาท่านสามารถทำได้เลยนะคะ เป็นจุดที่ดีมากๆ เป็นเวลาที่ดีและก็เหมาะสมมากๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะพูดอะไรออกไปคนยอมรับในเงื่อนไขของท่าน หรือท่านจะเซ็นสัญญาอะไรในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ผลประโยชน์ที่ท่านต้องการนะคะ ท่านจะได้ตามที่ท่าน ปรารถนาขอให้ท่านนะคะ พยายามพูดและก็เจรจานะคะ จะเป็นผลดีสำหรับท่านมากๆเลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ